เนาะ
ใช่มันยังลูกเล็กอยู่ เบิดแล้วเหรอ มะพร้าวอ่ะ
หมดแล้ว
เกือบติดมึงดูนี่
กลายเป็นผู้ประสบภัยละ
เกือบติดเรียบร้อยป่ะ
แล้วก็
สบายดีทุกคนเดี๋ยววันนี้เนาะสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งภายในสวนหลังจากที่คลิปที่แล้วมีคนบอกว่า
กินมะพร้าวกัน มันพักร้านนะคือร้านแท้
อันแบบมีสวนอยู่นี่สิเป็นแนวใดเบิ่งทางในรอบๆนะเพราะว่าที่เฮาถ่ายรอบที่แล้วก็จะเป็นแบบบริเวณทางหน้าน้อยเดียวเนาะ มื้อนี้สิพาทุกคนไปตัดกินนะว่ามันเป็นแนวใด มากันหลายคนอันนี้ตื่นเช้าแล้วประมาณ ตอนนี้ก็บ่เช้าแล้วแหละกินข้าวแล้วแล้วก็สิพากัน มาในสวนใกล้ๆนี้ ย่างอ้อมกันบ่สาว
ไปทางพุ้นก่อนไปเบื้องน้ำก่อน
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเบื้องน้ำก่อนไปเบื้องกันว่าแบบ ก็เจ้าสิ เอาน้ำเข้าน้ำออกแนวใดนะทุกคน มื้อนี้สิคันแม่นว่างสิมา หดอันนี้น้ำที่จริงบ่ต้องหดก็ได้แต่ว่าเราอยากได้คอนเทนต์ก็เลยสิไปหด เจ้าได้ ทุกคนมาแล้ว
ถ้าเฮาแบบถ้าไหนต้องก็บ่ต้องไอ้นี่เลยอ่ะ
ออกไม่ได้
ดึงอันนี้ขึ้นก่อน นี่ทุกคน
เรื่องนี้คือไม่ธรรมดา
ต้องดึงอันนี้ขึ้นจากน้ำเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้น้ำ เน่าแล้วก็หกน้ำ บอกว่าเราเอาไว้นี่ได้ไหมคะ
ได้ตัดไหม เออ
ไปกัน ทุกคนฝนตกว่าง 2-3 มื้อหลังค่ะนะก็เลยน้ำเต็มเฮือเลย แม่ค่อยกำลัง <coughs> เอากวดน้ำออก แล้วเฮาเป็นหน้าที่ลูกเนาะก็เดี๋ยวสิย่างดื่นเบิ่งให้กำลังใจ สู้ๆเด้อ เฮือสองอันเฮือนี้เอาไว้ขี่ลิ้น นี่ทุกคนอันนี้เอาไว้ขี่ลิ้นส่วนอันนี้เอาไว้หดน้ำไปทุกคนกำลังย่างไปบ่อนทางหน้าสวนต่อเนาะตอนนี้อยู่ทางภายทางในแล้วเบิ่งทางในก็จะเป็นประมาณนี้เลย ปะโท ปะโทปะทาง กำลังสิพากันไปหามะพร้าวกินตอนนี้มะพร้าวอยู่ อันไทยแม่นราคาอยู่ที่40 บาทออกจากสวนเนาะทุกคนออกจากสวนก็คือ40และแบบเขาจะส่งไปทางนอกอีกบอกแม่นบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่แต่ว่าราคาน่ะก็สิขึ้นๆลงๆทุกคนแล้วแต่ฤดูกาลเพราะว่าฤดูนี้น่ะ คือจะบ่ค่อยมีลูกปานใด เพราะว่ามันยังอยู่กึ่งกลางระหว่างหน้าร้อนควบไปทางหน้าฝนนะแต่ตอนนี้ก็น้ำเริ่มไหลแล้ว ทุกคนถ้าสมมติว่ายูมี่ว่างนะหรือว่าแบบอันปิดเทอมหรือปิดอีหยังนะก็สิมาซอยเวียกอยู่นี่นี่ก็สิเป็นก้างมะพร้าวแบบนี้สิตกมา ตลอดเนาะเดือนนึงก็น่าจะเก็บประมาณ2เทื่อซึ่งว่าถ้าเราว่างก็สิมาซอยๆกันเก็บเพราะว่ามันมีน้อยเดียวบ่แม่ ไปทุกคนหลายแฮงอันนี้บ่แม่นสวนจุเฮาเนาะสวนเขาเจ้าฝั่งนี้เป็นสวนเฮา นี่ สวนที่จุเฮาเฮ็ดนั่นเอง สิย่างออกไปทางเทิงข้างในพู้นแล้วก็
นี่คือเบื้องหลังของดาว TikTok
เลี้ยวกันไป
ไหนพี่เจ๊
เลี้ยวกันไปท
เบื้องหลังของดาว TikTok เป็นอย่างนี้เหรอ
างนอกอีกเนาะทุกคน
โอ้นักเกือบ
ไม่ได้
เกือบพบติดจิยูมิ
บ่ เดี๋ยวเกิบเขามันเป็นวิชาล่องหนตัวเบา มีปลูกกล้วยนำแด่หาลางเทื่อกะ นี่ทุกคนถ้ากากมันตกแบบนี้ก็ต้องมาเก็บ เพราะว่าทางย่างมันเสียนั้นแต่มื้อนี้ค่ะเราต้องไปเปลี่ยนชุดมาก่อนจึงมาเก็บเนาะ ก็บ่ค่อยหลายปานใด
3 โลเป๊ะ
ทุกคนป่าหลายได้อยู่นี่เพราะว่าเลี้ยงป่านำแด่แต่ว่า เวลามาตึกหรือว่ามาใส่เบ็ดน่ะบ่ค่อยได้ปานใด เฮ็ดบาปบ่ค่อยขึ้น ก็ปล่อยให้น้องอยู่ตามอัธยาศัยของน้องก็แล้วกันเนาะ เบิ่งแหมแต่ละต้นบ่ค่อยมีมากปานใดทุกคนเบิ่ง ถ้าฮอดหน้ามันก่อน เบิ่งเขาเจ้ากำลังย่างอยู่ทางหลัง ขี้ตมติดเกิบมาบ่ได้เพิ่นว่า มื้อนี้เมจิมานำเนาะทุกคน ทุกคนอาจจะแบบบ่ค่อยเห็นเมจิมาแล้ว เพราะว่า เพิ่นบ่ค่อยออกมาออกไปไสบ่ค่อยมาออกไปถ่ายคลิปเนาะบางเทื่อก็เป็นตากล้องให้นะ อันนี้แม่น ตอนประมาณเช้าๆเนาะอากาศดีดีทุกคน
โอ้คนงานนี่เป็น
โอ้อันนี้เขาจะเฮ็ดสวนถั่ว ทุกคนช่วงนี้คือถั่วแพงแพงอยู่แถวตลาดแต่ว่าหลังจากอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็น่าสิบ่ได้แพงปานใดแล้วโอ้ทุกคนเบิ่งแม่
บ่ซันค้ามากับฮุบเข้ากันแหละ
แต่ว่ามันยังบ่ทันได้เป็นลูกเยอะเนาะลูกเยอะ
เขาจะเก็บไปเบิดเลยเฮ้ย
อ๋อเขาเจ้าเก็บไปเบิดแล้ว
บ่เยอะก็บ่เยอะจ้ะ
เขาเจ้าเก็บไปเบิดแล้ว อันนี้นะ ช่วงนี้ถั่วแพงแพง เบิ่ง โอ้ นี่ฮอดหนทางแล้ว <coughs> น้ำจะมีตลอดปีเขาจะ เปลี่ยนมาแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวพาไปเบิ่งนี่ เขาจะจิปล่อยมาจากคลอง <coughs> เขาจะเอื้นน้ำเนี่ยเกาะน้ำ มาจากเขื่อน แล้วก็ปล่อยมาบ่นี่แล้วทีนี้เขาก็เปิด
มาเบิ่งมะพร้าวดกทุกคนเอ้ย
แล้วก็เปิดอัน
โอ้ค่ะคนดกแห้ง เป็นของพะนาง
เปิดท่อแล้วก็มันก็สิมีน้ำเข้ามาแบบนี้ทุกคน
เบิ่งต้นบุญดู
ป๊าดดกแท้
ดกเนาะ
มะพร้าวน้ำหอม
แต่มันดกกะหรี่ได้พี่จีเอ้ยพี่เอ้ย ดก ลูกสวยอะกลมดิกเลย
ลูกสวยมาก
ยังพาวนี่เต็มเลยเธอ
เอาเขียวปะล่ะ
มันยังไม่แก่ลูกกินไม่ได้
ไปมันยังพันแก่ อุ๊ยอันนี้บ่อนใดนี่ฮะ
ต้นพาวเต็มต้นเลย
ปล่อยเข้านี่บ่
เออทอดอันนั้นเลย ทอดโพสีฟ้าๆเลย
ใส่ขอเบิ่งแน่ อ๋อทอดสีฟ้าๆนี่แล้วมันก็สี
แต่ละต้นดกๆทั้งนั้นเลย
น้ำก็สิไหลเข้ามา
นางงาม
ปะ บ่อีเม แต่ละคนหาจะนอนตื่นเนาะก็คือมากินแล้วก็กินข้าวแล้วก็มาเลย ป้าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งป่าข้าว
เรายังสูงอยู่
ป่าข้าวเดี๋ยว โอ้โอ้ โอ้ยทุกคนเกือบแค่รุด
เกือบไปแล้วค่ะ
เกือบแค่รุดแล้วจากกล้องกระไรอัน ทุกคนเบิ่งอันนี้จะเป็นบ่มีน้ำเขาจะกระสีคัดออกแบบนี้เนาะทุกคนแล้วก็เขาต้องเอามาทิ่มอยู่ทางฝั่งบ่อนอันนั้นเฮา แบบนี้เลย อึบ เกือบว่าแม่นตกเมื่อกี้นี้นะ
อยากเป็นผู้อะไรนะนักท่องเที่ยวอยู่ดีๆอยู่ดีๆกลายเป็นผู้ประสบภัยเหรอ
ป้าดนี่เบิ่งบรรยากาศทางฝั่งพุ้นเขาเจ้าเฮ็ดนาเนาะบางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดนาบางคนเขาเจ้าก็ปลูกอันมะพร้าวแต่ส่วนหลายก็สิปลูกมะพร้าวหลายกว่า โอ้ ทุกคนมึงไหม
ลมเย็นเย็น
เมจีเฮ็ดหยังน้อนี่ฮะ
เบิ่ง ผู้ประสบภัยแล้วตอนนี้
เกือบติดมึงดูนี่
กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้ว
เกือบติดเรียบร้อยป้าบรรยากาศดีดีทางนี้นะ
บรรยากาศดีเนาะอากาศดีป่ะ
อันนี้ย่าคือข้าวนี่อ๋อข้าว
เขา
บาบเขาเจ้าเนาะ
บอกว่าลุงยุทธแล้วลุงยุทธหากระพ่นปุ๋ยไป
อ๋อเขาหากระพ่นปุ๋ย
งามอยู่ด้วยนี่
อันนี้นาลงยุทธ ทุกคนเบื้องบรรยากาศงามงาม ตึดึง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  ปะไปกันต่อ
เอาไปกันต่อหือไปกินมะพร้าว
ไปกินมะพร้าวส่วนซีฮอดบอนกินมะพร้าวทุกคนมันจะมีต้นที่แบบมันยังเหลือมากอยู่นะเพราะว่าส่วนหลายก็สิถูกตัดไปแล้วแล้วก็ บ่ค่อยมีมากขึ้นมาแล้วในรอบนี้นะรอบนี้แทบจะบ่ได้มีให้ตัดเลย ไปต้องไปอู้ลมเย็นแฮงทุกคนเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศภายในให้นา อุ้ย
มันก็เกือบตายนะ
อู้
ใช่ทุ่งนาก็ด้วย
ป้ากระปูมื้อหน้าสิมาขุดกระปูก่อนเด้อ
แม่ดูต้นนี้หน่อยดกแหง
โอ้ต้นนี้ดกๆทุกคนเบิ่ง แต่ว่ามันสิบ่ค่อยเห็นดอกในกล้อง ไป ฮอดยามเก็บปลาค่อนนาเด้อสิมาเก็บ แต่มันก็บ่เห็นพอโตเนาะสาวส่วนหลายก็เจ้าเสือรถไถในการเก็บเกี่ยวแล้วนะ แต่บ้านเรายังใช้ในแรงงานในการเกี่ยวอยู่เด้ค่ารถเกี่ยวก็เพิ่มขึ้นเนาะทุกคน
แต่ว่าไวไงได้ไวด้วยค่ะ
แม้มันไวเหมือนก็คือเอาเงินมาซื้อเวลาค่ะเขาว่าค่ะคล้ายๆกัน
เอามาช่วย
ต้นเตี้ยๆนึงในเบื้องต้นนี้
ข้างบนนี่มองเหมือนมันได้ขี้ไก่เยอะอย่างนั้น
ทุกคนอยู่ทางหัวเขานี่นะ
ใช่
เนาะ
ปีเนี้ย
ต้นซ้ำนี่
มองดูขี้ไก่เหมือนมันกระสอบใหญ่
ตะกี้นะมันคือได้แต่ตอนซ้ำพีแหละทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือ
เดี๋ยว
น้องก็สิดับแล้ว
เนี่ยหน้าฝนเนี่ยกินสบายเลยพวกนี้ดกเลยล่ะ นะ
ไปทุกคนเดี๋ยวสิไปย่างไปเรื่อยๆ
อันนี้ก่อนเนาะมะพร้าว
กินมะพร้าวก่อน ที่คือแบนอยู่บ่มี ไปทุกคน บรรยากาศระหว่างทางก็สิ ฝั่งนี้มันสิอันต้นยังเตี้ยอยู่เนาะ
นี่
ฝั่งนี้ต้นยังเตี้ยอยู่ทุกคนก็เลยต้องก้มแน่ ป้า เข้าเราโอ้ ป้าเกือบบ่ายหัวกันทุกคนเอ้ย
ต่อหน้าต่อตาเลย
มานำกันแท้ๆ
แต่ว่าอันนี้มีแอนบอนทางฝั่งซ้ายมือนี่มีนาอยู่นะ
แม่นซ้ายมือมีนา
แต่ว่าอีกซ้ายมือข้างหน้ามีแต่หญ้าแล้ว
ลุงยุทธกำหมัดแล้วตอนนี้
ลุงยุทธบอกว่าลุงก็ไม่รู้จะทำไงแล้วหนูเอ้ย
ต้นมักมีทุกคนตอนนั้นยูมีมาปลูกต้นมักมีเบิ่งต้นมักมีได้ไหม แต่กล้องก็ได้ จะได้ทานเอา อันนี้ก็ต้นมักมีคือกัน หรือว่าไทยอื่นหมักทุเรียนหรือเปล่าทุเรียนมีน่ะ
ขนุน
ทุเรียนมียางน่ะนะ
อืม
ทุเรียนไทยไม่มี
เพิ่นก็บ่เบิกทางให้ตากล้องเลยเว้ย
เรียแล้วตะกล้องกับตะกล้องก็เนาะ อันนี้มาฉีดยาหญ้าด้วยนี่ทุกคน มือหลังที่นี่สิมาฉีดยาหญ้าให้ทุกคนเบิ่งเนาะนี่นะ ว้ายต้นนี้คือจังสิแก่นี่แหละมั่งนี้คือจะแก่บ่
ยังขาวอยู่นะ
ก้นมันยังขาวอยู่
คุณนะเบิ้งพวงนึงด้วยสามอ่ะ อ่อนปะ
อ่อน
อ่อนนะ นี่แหละต้นข้าวของนี่แหละ
ต้นทางหน้าผุนต้นนี้ยังอ่อนอยู่
นี่
หอยเชอรี่บ่มีเลยนี่หรอ
นี่
อ๋อต้นทางหน้านี้ นี่ไงทุกคนเศษซากที่ทุกเรากินพวกนั้น
มาแล้วนี่ นี่แหละนี่มาแล้วต้นที่จะกินได้ มีต้นเดียวนี่แหละ
มาเดี๋ยวยูมิซีตัดให้ทุกคนเบิ่งเนาะ มา
เอาได้ไหมถ้าเขียวลงออดก่อน
เขียวนี้จะหวาน ท่าก่อนนั่งท่านั่งท่ากระแตแต่แวดกระแตแต่แวด
ลมเย็น
โอ้ ทุกคนบ้านนี้จะเป็นบ้านไฮนาอีกทงนึง
สอน
ไง
นี่มาดู
ลุงวัดบอกว่ากินได้แล้วนะทุกคน
ได้ก็เอามาสิ
ต้นที่ว่าเฮาย่างผ่านเมื่อกี้นี่นะ
ไม่จัดแต่ก็กินได้แล้วเนี่ยมา
ก็เอามาสิ
มีดมา
เอามีดเอามีด
พูดไปเรื่อย
เขานั่งท่า
พูดไปเรื่อยหรือเดินไปเรื่อย
มา
ไป
มาแล้ว
โซดา
ตัวป่วนมาแล้วตัวป่วน
ว้าย
มาถึงก็มาสลัดขนใส่กันนะ
โซดา ไปเอานั้นสิ ไปหยิบตัวแย้ให้มีหน่อย
สอน กินได้แล้ว
เหรอ
เปลือกเป็นเสี้ยนแล้วเนี่ย
เบิ้ง มันขี้ตมใส่คนอื่นนี่เบิ้งดูนี่
เนี่ยดูดิ
ไม่ใช่มีดหรอกไม่คม
เดี๋ยวพี่มึงแม่
คืออะไรเองคืออื่น
โซดามานี่มานี่
ถึงไม่จัดก็
เออรู้เรื่องวะ
กินได้
จุ๊บเขาได้ไงเนี่ยเขาเป็นสาวนะเธอฉันจะมาจุ๊บแล้ว
โอ้ลมเย็น
ซูโม่มันจะมาจุ๊บ
เอามาใครเอาแก้วมา
นะเอาก่อนเลย
โอ้ยหอมฉุยเลยอ่ะ
บอ ทุกคนเมจิกำลังไปเอาอันนั้น
มันมีกี่ลูกอะ ค่ะ
3-4 ลูก
กำลังไปเอาอันน้ำมะพร้าว เปิง เดี๋ยวยูมีซิโซสเต็ปอัน เอาจากหน่วยนี่
เอามาครบคนเลยเนาะ
ครบคนบ่
อืม
โอ้ ถึงกี่บ่
ดูสเต็ปพี่มิ
ไม่ค่อยไม่กด
เอ
นี
อได้เว้ย่ได้ลูกนึง อีกลูกนึง เออเอ้ยเกือบแล้วนะ
อุ๊ย
เออนั่นแหละ
มันออกมาสองอ่ะ
มันต้องเอาหมดนั่นแหละมันเหลือลูกเดียวเอาลง
เรียบร้อยทุกคน ได้ออกมา5หน่วยเลย โอ๊ยหนาบางอย่างนี่ก็ได้นอกการจะเฮา
มาเถอะ
ทุกคน แล้ว2หน่วยเดี๋ยวสิไปปอกกันเนาะ เดี๋ยวให้ลุงออสผ่าให้
มันจะสีดับละ
2หน่วย
นี่แก่แล้วแก่กว่ารอบที่แล้วอีกเนาะ
80 บาทไปแล้ว
ไปแล้ว
เนี่ย
100แล้ว
100แล้วเนี่ย120แล้ว3ลูก120
ผู้ใดที่มากพาราคาขึ้นก็อยากให้แกกินได้คือเก่า
<laughs> ไม่มีผลกระทบไง
โอ้ยบ่มีให้กินทำเด้อ
นี่หาได้ดิทั้งสวนมีอยู่ต้นเดียวนี่มั้งที่กินได้อะ
ทั้งส
อุ้ยเนื้อดีมากเลยนี่
วนมีอยู่ต้นเดียวทุกคนมาเอากล้องแถวนี้
เอาบ่วงไป
พับ
เอ
อย่างมือ้อาชีพ
ย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวให้เยอะๆก่อนให้กินทีเดียว ปล่อย
มาแซว
ฮะ
เอาเฮ้ยกระเด็นขี้ดินเข้า
เบื้องหลังดูเบื้องหลัง
นี่กำลังผ่าอยู่
ถอยไป โซดาถอยไป
<laughs> จ้าอย่างเป็นอย่างเลยทุกคนตอนนี้ หมาน้อยกับบายุไก่เลย โซดาออกไปเร็ว
หมาน้อยยังตุไปที่ซับเพื่อแหละ
โอ้
โอ้โหหอมฉุยเลยอ่ะ
มาขอซะลูกเนี้ย
ทุกคน
หอมมากเลย
เอานี่
อันนี้มะพร้าวน้ำหอมเนาะโอ้อันนี้คือ อันนั้นมาแล้ว
เอาลูกนั้นมาพี่จิ๊ เขี่ยลูกนั้นมาขายตัวกลาง
โซดาเธอก็ถอยไปบ้างดี
หอมมาก
โหเต็มกล้องเราเลย โซดา
หอมหวานเลยทุกคนหน้านี้
หอมไหม
หอมค่ะหน้านี้มันมีน้อยเนาะ
เอาอีกไหมลูกมา
ลุงออสเอาเลยนี่ยังไม่เปิดเลย
ไม่เป็นไร กิน เขากินบ่อยแล้ว
นี่ทุกคน
โอ้โหเนี่ย
โอ้น้ำหวานมาก
เอามาไปจิเอาไปเดี๋ยวมันเลีย
มาเลียกันนวลที่เป็นหยังวะ
อร่อยกว่าเดิมอีก บ๊อบฝัน หัวแตก
เอา
หอมหวานมาก น่าจะเอาไปใส่ที่กาแฟที่แบบ เขาชงกันใน TikTok อ่ะ
สอนกินยัง อ่ะเหี้ยกินหมดแล้วนี่หว่า
สุดา
หางมึงไง
โอ้ นี่คือ ผลประกอบการในมือนี้ ปาดมาปันเขากินแน่กูว่าทุกคนเบิ่ง หมากมันจะน้อยแน่เนอนช่วงนี้ อันนี้คือหมากที่โตเต็มวัย
นี่โอ้โหขาวอย่างกับ สาวเหนือ ขาวอย่างกับสาวเกาหลีเอาไป เนื้อกำลังดีด้วย เนื้อแข็งมาก
ง่ายกว่ามั้งเที่ยงน่ะ
ทุกคนตอนนี้เรากำลังสิไปซื้อนั่นก็ได้ ตอนนี้กำลังกลับแล้วเนาะคือกินแล้วเรียบร้อยละ ไป สำหรับคลิปนี้เนาะยูมิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะไปแล้วบ๊ายบาย